ค่ะ สวัสดีค่ะ KruAm ไอที นะคะ ครูคอมพิวเตอร์โรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนุปถัมภ์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำนะคะบริการตัวใหม่ของ ไลน์ Application นะคะ นั่นก็คือ ไลน์ OpenChat นะคะ ก็อันดับแรกนะคะเราก็จะเข้าไปที่ตัวแอป ไลน์ นะคะ คราวนี้ในตัวแอป ไลน์ นะคะ ก็จะมีตัว OpenChat ที่มาใหม่นะคะ ก็คือตัวนี้ทุกคนลองกดเข้าไปดูนะคะ OpenChat คืออะไรนะคะ OpenChat ก็คืออเป็นลักษณะของการตั้งกลุ่มแชทนะคะ ซึ่งสามารถมีสมาชิกได้สูงสุดถึง ห้าพัน คนนะคะ ซึ่งก็จะมีแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ต่างๆนะคะ เราสามารถที่จะเข้าไปตามหมวดหมู่ แล้วก็เข้าร่วมแชทในกลุ่มที่เราสนใจได้นะคะ นอกจากนี้นะคะเรายังสามารถสร้าง OpenChat ของเราเองนะคะ เป็นผู้ดูแลกลุ่มแชทนี้ของเราเองนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะว่าเป็นกลุ่มสาธารณะหรือเป็นเป็นกลุ่มปิดนะคะ ที่จะต้องได้รับอนุญาตก่อนหรือจะได้ได้รับรหัสผ่านก่อนนะคะ ถึงจะเข้าร่วมกลุ่มได้นะคะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ OpenChat นะคะก็คือ ถึงแม้ว่าเราจะเข้ากลุ่มในภายหลังนะคะ แต่เราก็สามารถที่จะเห็นแชทก่อนหน้านี้ได้นะคะ ก็เป็นข้อดีที่แตกต่างจากไลน์ไลน์กลุ่มนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ใน OpenChat นะคะ เราสามารถที่จะตั้งชื่อโปรไฟล์นะคะ รวมไปถึง ภาพรูปโปรไฟล์นะคะ ที่เป็นอีกชื่อหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกับตัว บัญชีไลน์หลักของเรานะคะ เพราะฉะนั้นในกลุ่ม OpenChat เนี่ยเราก็สามารถที่จะระบุตัวตน ได้นะคะ เช่น โรงเรียนนำไปใช้ในการสร้างไลน์ห้องนะคะ แล้วสามารถให้ผู้ปกครองเนี่ยระบุว่าเป็น คุณพ่อหรือคุณแม่หรือเป็นผู้ปกครองของนักเรียนอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองสร้าง กลุ่ม OpenChat กันเลยนะคะ โอเคค่ะ คลิกสร้าง OpenChat นะคะ ในส่วนของ แอดมินที่เป็นคนสร้างกลุ่มนี้นะคะ ก็ ตั้งชื่อได้นะคะ ขอใช้ชื่อว่า ทดสอบ OpenChat นะคะ ขอใช้เป็นสอง เพราะว่าเมื่อกี้ได้มีการทดลองไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ สามารถเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้เหมือนกันกับ ไลน์กลุ่มนะคะ คราวนี้เราสามารถ เลือกหมู่หรือไม่เลือกก็ได้นะคะ รวมไปถึงอนุญาตให้มีการค้นหากลุ่มได้ไหมนะคะ ในที่นี้ขอปิดการค้นหา เนื่องจากว่าเป็นกลุ่มที่ต้องการตั้งไว้เพื่อให้ผู้ปกครองอเข้ามาร่วมแชทนะคะ โอเคค่ะ คราวนี้ก็จะไปที่ต่อไปด้านบนค่ะ เมื่อตั้งชื่อเสร็จแล้วนะคะ ใส่คำอธิบายหรือเปลี่ยนกลุ่มไลน์เรียบร้อยแล้วก็ไปที่ปุ่มต่อไปได้เลย อ่าอันนี้ก็จะเป็นชื่อและรูปโปรไฟล์ที่จะปรากฏในกลุ่มแชทนี้นะคะใน Open OpenChat นี้นะคะซึ่งเราสามารถที่จะ ใส่ข้อความอื่นนะคะ ลงไปได้ที่ต้องการให้ผู้ปกครองเห็นหรือ ต้องการให้สมาชิกในกลุ่มเราเห็นว่าเป็นชื่ออะไรนะคะในที่นี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นผู้ปกครองที่เข้ามาในกลุ่มนี้ใช่ไหมคะก็อาจจะให้ตั้งเป็นชื่อนักเรียนค่ะยกตัวอย่างเช่นลูกชาย ชื่อนภัสนะคะนภัสนะคะเป็นคุณแม่ คุณแม่ของนภัสนั่นเองอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ แล้วก็พอดีไปเห็น ตัวอย่างจาก โรงเรียนอื่นๆเนี่ยได้มีการนำเอา OpenChat ไปใช้แล้วแล้วก็น่าสนใจนะคะก็เลยมาทำคลิปนี้แนะนำเผื่อว่า คุณครูหรือโรงเรียนอื่นๆได้นำไปใช้ด้วยนะคะ ตั้งชื่อเสร็จแล้วนะคะกดเสร็จสิ้น ถ้าเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ก็เปลี่ยนได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ OpenChat นี้ที่ที่เราเป็นแอดมินเป็นคนตั้งนะคะทีนี้ วิธีการเชิญสมาชิกเข้ามาในกลุ่มแชทเชิญได้อย่างไรนะคะเราก็จะไปที่ ตัวขีดสามขีดด้านบนค่ะ อ่าอันนี้นะคะ มีวิธีการเชิญได้หลายแบบก็คือเชิญโดยการ เชิญเพื่อนนะคะกรณีที่เราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะคะแต่กรณีที่เราไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะคะเราก็ใช้วิธีการ เห็น คิว อาร์ Code ตรงกลางนี้ไหมคะอ่า คิว อาร์ Code นี่แหละนะคะนำไปเผยแพร่ให้กับผู้ปกครองนะคะในการเข้ากลุ่มแชทนี้วิธีการก็คือกดค้างไว้ค่ะ แล้วก็เลือกบันทึก คิว อาร์ Code ปุ๊บนะคะก็จะทำการเซฟ คิว อาร์ Code นี้เป็นรูปภาพนะคะแล้วก็นำไปทำการให้ให้ ผู้ปกครองหรือผู้ที่ต้องการจะเข้ากลุ่มแชทนี้ได้เข้ามาได้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมี วิธีอื่นๆอีกมากมายนะคะเช่นการคัดลอกลิงก์การแชร์ลิงก์หรือการแชร์แชร์ คิว อาร์ Code ตัวนี้ไปได้เลยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือการเชิญนะคะการเชิญเพื่อน กรณีการใช้งานอื่นๆนะคะถ้าในส่วนของแอดมินน่ะก็จะสามารถทำการตั้งค่าได้ค่ะ นะคะทำการตั้งค่าได้อ่าลองเข้าไปดูนิดนึงนะคะ ตั้งค่าได้ว่าแชทนี้เป็นแชท สาธารณะไหมนะคะเป็นแชทสาธารณะไหมมีหมวดหมู่หรือไม่นะคะเลือกเลือกเลือกได้ในที่นี้ลองไปที่ การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะคะ อันนี้นั่นเองที่ เราสามารถที่จะ ให้ผู้ที่เข้าร่วมแชทของเรานะคะต้องได้รับอนุญาตจากผู้ดูแลก่อนนะคะถึงจะเข้าร่วมแชทได้อันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งของการเป็นส่วนตัวนะคะที่ คุณครูประจำชั้นสามารถ ใช้การอนุญาตก่อนนะคะเมื่อมีผู้ปกครองเข้าร่วมกลุ่มแชทนี้นะคะ นอกจากนี้ก็จะมีในส่วนของการจัดการสมาชิกแล้วก็การจัดการสิทธิ์อื่นๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะให้สิทธิ์ผู้ดูแลร่วมนะคะ หรือโอนสิทธิ์ให้ให้คนอื่นกรณีที่เราออกจาก ไม่ได้เป็นครูที่ปรึกษาในกลุ่มแชทนี้แล้วนะคะ มีการ จัดการสิทธิ์อื่นๆนะคะ เช่น ใครสามารถเขียนแชทได้บ้าง ใครสามารถเขียนโน้ตได้บ้างนะคะ ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ตั้งกลุ่ม OpenChat นี้นะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็น แนะนำในเบื้องต้นนะคะสำหรับการสร้าง OpenChat สำหรับคุณครูที่ปรึกษาที่จะนำไปตั้งเป็นกลุ่มให้กับคุณครูผู้ปกครองได้นะคะ ข้อดีก็ ดังที่ได้พูดไปแล้วในในตอนต้นนะคะ เพราะฉะนั้น ในกลุ่มแชทนี้นะคะเราก็สามารถพูดคุยกันได้ตามปกตินะคะ สามารถที่จะโพสต์รูปหรือสามารถที่จะทำการโหวตได้นะคะทำการโหวตได้ โอเคค่ะ ค่ะ เมื่อกี้ก็พูดถึงการสร้างห้องแชทไปแล้วนะคะ ในส่วนของแอดมินนะคะ ทีนี้เมื่อเวลาที่เราออกจาก OpenChat แล้วนะคะ จะกลับเข้าไปดูที่แชทที่เราได้สร้างไว้นะคะ ก็คลิกเข้าไปที่ OpenChat นะคะ แล้วก็เลือกคำว่า My ที่มุมบนขวามือนะคะ ที่เป็นขีดสามขีดด้านบน คลิกเข้าไปนะคะ ก็จะเห็น OpenChat นะคะที่เราได้เป็นคนสร้างไว้นะคะ โอเคค่ะ ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะคะ การแจ้งเตือนก็จะเหมือนกับ ไลน์ปกตินะคะ ไลน์กลุ่มหรือว่า ไลน์ปกติที่จะมีข้อความใหม่แจ้งเตือนเข้ามานะคะ ทีนี้ในการ ใช้งาน OpenChat นะคะ ต้องบอกก่อนว่า เป็นลักษณะของแชทที่เป็นสาธารณะก็คือใครสามารถแชทโต้ตอบกันก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ควรจะมีข้อตกลงนะคะสำหรับสมาชิกภายในกลุ่มแชทนะคะ รวมไปถึง ต้องใช้คำที่สุภาพนะคะ และก็พูดคุยกันเฉพาะเรื่องที่ ได้สร้างกลุ่มนี้ขึ้นมาเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นคำแนะนำแล้วก็เงื่อนไขระหว่างแอดมินและผู้ที่เข้าร่วมแชทนะคะ ที่จะต้องทำความตกลงเข้าใจกันก่อนใช้งานนะคะ อีกประการหนึ่งก็คือ ถ้ากรณีที่ เราอยากจะเปิดให้สามารถค้นหาได้นะคะ เราก็สามารถเลือกหมวดหมู่นะคะ แล้วก็ มาดูหมวดหมู่สักนิดนึงนะคะ ก็จะมีหมวดหมู่ที่เป็นโรงเรียนด้วยนะคะ มีหมวดหมู่ที่เป็นโรงเรียนด้วยเหมือนกันนะคะ หรือหมวดหมู่ที่เป็นการศึกษา ก็สามารถที่จะเลือกหมวดหมู่เพื่อให้บุคคลทั่วไปได้ทำการ ค้นหาเจอ กลุ่ม OpenChat ของเรานะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ